ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ผ้าเข้าใหม่ ค่ะงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าเข้าใหม่ค่ะวันนี้คุณแม่ไปรับผ้าค่ะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะคุณแม่ไลฟ์ไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอค่ะยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะธรรมชาติค่ะ ดมกลิ่นจะเป็นถ้าบางท่านไม่เข้าใจค่ะกลิ่นนี้กลิ่นธรรมชาตินะคะเพราะว่า สีธรรมชาตินี่ค่ะเอามาจากต้นไม้ค่ะสับๆแล้วก็มาต้มเคี้ยวแล้วก็ ค่ะแล้วก็มาย้อมค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นลายเม็ดพริกไทยนะคะยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะลาย ดอกกระเจียวค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะขอดอกกระเจียวนะคะสวยค่ะ ค่ะย้อมมาจากครามค่ะผืนนี้นะคะครามกับดอกอัญชันผสมกันนะคะคุณแม่ถามแล้วค่ะ ค่ะจะออกโทนม่วงๆนิดหนึ่งนะคะมี4เม็ดนะคะ2เม็ดต่อ1ผืนค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ 2,900 นี่ถูกมากนะคะ ปกติผ้าสีธรรมชาติจะไม่ได้ราคานี้นะคะถ้าช่วงเศรษฐกิจมันดีค่ะ ค่ะช่วงนี้ตึงตัวมากค่ะ 2,900 บาทนะคะต่อ1ผืน ถ้าท่านรับ4เม็ดก็ 2,999 เป็น18 5,800 นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเป็นออกโทนสีครามนะคะ ค่ะย้อมจากครามค่ะครามและดอกอัญชันปนกันคุณแม่ถามแล้วค่ะจะมีครามแล้วก็ ค่ะตรงริมนี้ค่ะริมนี้ก็เป็นนี่เห็นไหมทอธรรมชาติค่ะม้วนริมเลยค่ะ ค่ะพวกนี้กี่มือค่ะทำกี่ค่ะเป็นกี่มือทอผ้านะคะ เป็นงาน handmade ทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะแล้วก็งาน handmade ค่ะราคาอยู่ที่ ผืนละ 2,900 นะคะถ้าท่านตัดออกค่ะถ้าท่านรับผืนหนึ่งคุณแม่ก็ตัดแยกให้นะคะ ค่ะลายดอกกระเจียวค่ะถ้าท่านจะรับเป็นชุดไปตัดเป็นชุดก็ได้ค่ะ 5,000 ค่ะ 5,800 บาทค่ะหนามากค่ะเป็นหนามากค่ะงาน5ตะกอนะคะ ค่ะย้อมมาจากครามนะคะครามและดอกอัญชันปนกันค่ะคุณแม่ถามแล้วค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 ค่ะ 2,900 คุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะ 2,900 นะคะเพราะว่าคุณแม่รับมา 2,800 แล้วค่ะ 2,900 ค่ะ ค่ะกำไรนิดนึงปลาทูเข่งนึงค่ะขายของทุกวันนี้เงียบมากค่ะ เราต้องพอได้อยู่ได้กินเป็นวันๆค่ะ ค่ะสีนี้ก็สวยนะคะนี่ก็ย้อมจากครามเหมือนกันครามน้ำสองค่ะ มันจะมีครามน้ำหนึ่งครามน้ำสองค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ผืนละ 2,900 ค่ะ แต่ผ้านี้ค่ะมี4เม็ดนะคะตัดชุดได้ค่ะมี4เม็ดในมือของคุณแม่ยกขึ้นเนี่ยค่ะ หมายเลขเกตที่เอาไปเมื่อกี้ดอกกระเจียวก็มีอยู่ ไอ้4เม็ดนะคะ4เม็ดคือผ้า2ผืนตัดชุดได้นะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเอามาจากไอ้สีค่ะเป็นสีทูโทนมากค่ะสีสวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ อันนี้ก็ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะย้อมจากครามนะคะ ค่ะมองเห็นเนี่ยค่ะม่วงๆนี่ค่ะครามกับดอกอัญชันค่ะผสมกันน้ำสองค่ะน้ำสองมันจะไม่ค่อยเข้มเท่ากับน้ำแรกนะคะ มันจะมีน้ำหนึ่งน้ำสองนะคะสีธรรมชาตินะคะเพราะว่า เขาจะต้มค่ะต้มสับเอามาจากอันนี้แหละค่ะจากครามแล้วก็มาต้มมาน้ำแล้วก็เคี่ยวแล้วก็ มาต้มย้อมไหมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ ค่ะต่อหนึ่งผืนนะคะ 2,900 ค่ะ ค่ะอันนี้อยู่ที่ครามน้ำสองนะคะ สวยมากดูดีดูเด่นมากค่ะ สีธรรมชาติเนี่ยค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเพราะว่า ย้อมไหมเนี่ยค่ะถ้ามันซึมเข้าไปแล้วจะไม่มีวันคลายตัวนะคะสีธรรมชาติเนี่ยค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 2,900 บาทค่ะต่อหนึ่งผืนนะคะ9บวก9เป็น18 5,800ถ้ารับ4ผืน4เม็ดอยู่ที่ 5,800 นะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ อันนี้ก็ราคาอยู่เป็นผ้า4เม็ดเหมือนกันนะคะ ค่ะผืนนี้ย้อมจากต้นฝางค่ะนี่ก็ลายลูกแก้วค่ะอันนี้ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะเป็นผ้ายอไอ้ม้วนริมขันทั้งนั้นค่ะเป็นงาน handmade ค่ะงานทอฝีมือนะคะ ค่ะบ้านนี้ค่ะเขาจะเน้นแต่สีธรรมชาติสีอื่นเขาจะไม่ทำนะคะเป็นหมู่บ้านที่ทำสีธรรมชาติค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ 2,900 คุณแม่ขออภัยตรงไหนพูดผิดขออภัยนะคะ 2,800 ต้นทุนค่ะคุณแม่บวกแค่100เดียวค่ะ 2,900 นะคะ ค่ะค่ารถค่าเรืออะไรก็ไม่เหลือหรอกค่ะแต่เราก็ เพื่อความอยู่รอดไปเป็นวันๆนะคะการค้าการขายทุกวันนี้ก็เงียบค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ต่อหนึ่งผืนนะคะ ค่ะผืนหนึ่งมี2เม็ดผ้าอยู่ในกำมือของคุณแม่หยิบยกขึ้นมาเป็นผ้า4เม็ดนะคะ ค่ะคุณแม่จะรับผ้ามา4เม็ดค่ะเพราะว่าเผื่อคนทักหนึ่งคนทักสองนะคะ อันนี้ย้อมมาจากฝางค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ต่อหนึ่งผืนค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะผ้าห้าตะกอค่ะจะเป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,900 เหมือนกันค่ะนี่ก็ย้อมจาก ฟางค่ะฟางน้ำแร่ค่ะน้ำแร่จะสดนะคะ ค่ะหมายเลข2ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะท่านจะเอาไปใส่ออกงานกฐินช่วงกฐินออกพรรษานี่ค่ะ นี่ลายลูกแก้วสวยงามมากค่ะเด่นชัดนะคะเป็นลายลูกแก้วค่ะเพราะว่ามันยกขีด5ตะกอนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะประทับใจนะคะช่วงนี้ราคาแบบชอบราคาย่อมเยาค่ะราคาช่วงนี้ค่ะเป็นราคาที่ถูกนะคะ 2,900 บาทค่ะ เป็นงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะงานเข้าใหม่ค่ะวันนี้ค่ะเป็นงานเข้าใหม่นะคะ 2,900 ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ